วันนี้มาสาธิตแต่งหน้าแบบไหนคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สาธิตแต่งหน้าแบบไหนคะ วันนี้น้องลูกชุบมาสาธิตแต่งหน้าแบบไหนคะ
นี่ค่ะ
แบบไหนเขาเรียกว่าอะไรคะ
เรนโบว์ค่ะ
อ๋อ เป็นเรนโบว์สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะทาเข้าไปนะคะ มีสีแบบนี้นะคะ เรนโบว์สวยๆเลยค่ะ นี่เราจะแต่งหน้าไปไหนกันคะ
ไม่ได้แต่งหน้าไปไหนค่ะ
แล้วแต่งหน้าทำไมคะ
ว่าแต่งหน้าแล้วก็สวยๆค่ะ
อ๋อ แต่งหน้าจะได้สวยๆเนาะ
ใช่
สวยไหมคะ
สวยค่ะ สวยนะ
ก็ดีนะคะ สวยดีเหมือนกันค่ะ
สวยเลย
อันนี้แต่งหน้าชุดแต่งหน้าอันนี้ใครซื้อมาให้คะ
แม่
แม่ซื้อมาจากไหนคะ
ในเน็ต
ในเน็ตเหรอคะ ชอบไหมคะ น้องลูกชุบชอบไหม
ชักค่ะ
อันนี้แต่งหน้าเสร็จหรือยังคะ
แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นเราก็มาดูใกล้ๆกันนะคะว่าสวยมากแค่ไหนเนาะ ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะวันนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเนาะ
บ๊ายบายค่ะ ใช่
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามน้องลูกชุบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องลูกชุบค่ะ บ๊ายบายค่ะ